พ่อจ๋า
ค่ะ
เมื่อคืนลบมาป่าได้แล้ว เมื่อคืนนั้นพ่อจ๋าลบมาป่าได้แล้ว
ไม่คืนเนาะ เราสัก เราตีทิพร้องเอาว่าเราอะ
ไม่จ่าย แม่จ๋าเล่นาฬิกาอยู่นี่เบอร์ตีหนึ่งว่า
ว่าจะกันเลย
เล่มาแต่ไหนแม่จ๋าใช้พ่อจ๋าลบกี่โมง
ไม่เกินทีนึง
เออ ถึงตัวเองลบมากี่โมง
มาทิพร้องวะ
ทิพช่องว่ามาแต่ไหนของพ่อจ๋า
ก็ไม่เซหนักกะอะไรเล่อยู่นี่หนักกะ
ทิพช่องว่าแต่ใดของตัวเอง
ก็ว่าไปกี่นาทีที่ทิพร้องแต่ละกี่นาทีอะไรขึ้น ทิพร้อง75 นาทีนี่หรอวะ
75 นาทีมาแต่ไหนล่ะ
ถ้ามาเซหนักกะ
ชั่วโมงหนึ่งมันมีแค่60 นาทีนี่พ่อจ๋า
มันอยู่มุ่งไม่จ้าไม่เลยตัวเองนับของตัวเองเลยตัวมาตราไม่ใช่มันตายตัวแล้ว มาตรามันแอนตัวชั่วโมงกี่นาทีก็
60 นาที
อันนั้นมาตราตัวเองแต่จริงๆเลยมันนับต่อได้
ต่อยังไงล่ะ
มันก็อันนี้จะบอกว่า60 นาทีแล้ว 65ตีร่อง65ตีร่อง70ตีร่อง75มันนับต่อไปเลย
มาแต่ตำราไหนของพ่อจ๋าเรียนมาจากไหน
เรียนคุณครูกันแล้วนะไม่ของผมจะไม่เกินที่นาทีนึงไม่เกินนะ
เกิน
ไม่เกินของผมจะตีร่อง75ไม่เกิน
เที่ยงไงได้ทู่ของตัวเองอะไร
ไม่เกินไม่